โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลและสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไปก็เป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะเจริญสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณ วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องสมถะคือกายคตานุสติกรรมฐาน กับวิปัสสนาญาณควบคู่กันไป แต่ตอนก่อนนี้ท่านทั้งหลาย จะพิจารณาเป็นอย่างอื่น อันดับแรกให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไว้เป็นปกติ เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออกเป็นการทรงอารมณ์เข้าไว้ แล้วก็พร้อมกันนั้นก็ใช้หูฟังเสียง อารมณ์จิตคิดตามเสียงถ้าหูฟังเสียงอยู่จิตคิดตามเสียงอยู่ก็ไม่ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าขณะใดหูยังฟังเสียงได้ยินจิตคิดตามเสียงรู้เรื่องแสดงว่าสติสัมปชัญญะของเราดีจิตเป็นสมาธิ แต่หากว่าจิตของเราพิจารณาตามเสียงไปด้วยมีความเข้าใจตามนั้นเกิดนิพพิทาญาณปรากฏก็จะเกิดปัญญาเป็นวิปัสสนาญาณ นี่การศึกษาพระกรรมฐานถ้าศึกษาแบบถูกต้อง ก็เป็นของไม่ยาก เมื่อกรรมฐานขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไม่ได้สอนให้ยากสอนแบบง่ายๆแต่ที่ทำกันไม่ได้เพราะไม่สนใจจริงเท่านั้น ได้เป็นของยากจริงๆแล้วก็ มันก็ไม่มีใครเขาได้กันเลย เวลานี้และการต่อมาตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาโปรดบรรดาพุทธบริษัท จนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบันประเทศไทยยังไม่เคยขาดพระอริยเจ้า นี่ก็แสดงว่าพระกรรมฐานขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ยาก แต่ที่ยากเพราะว่าเราไม่ต้องการ นี่การเจริญพระกรรมฐานอันดับแรกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตัวนี้เป็นการป้องกันความฟุ้งซ่านของจิต แล้วต่อมาเราก็มาคิดถึงร่างกายเพราะกรรมฐานนี้สอนเฉพาะในร่างกายเท่านั้น ให้มีความเบื่อหน่ายในร่างกายเพราะการเกิดมันเป็นทุกข์ ถ้าเกิดเรามีแก่ มีเจ็บ หรือป่วยไข้ไม่สบายมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มีความปรารถนาไม่สมหวังมีความตายไปในที่สุด อันนี้ถ้าเราจิตไปเกาะจิตมันก็เป็นทุกข์ ถ้าจิตยังเกาะอยู่ในร่างกายก็แสดงว่าเราไม่พ้นจากโลกธรรม ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะก็แสดงว่าเรายังรักโง่เกลียดดี ถ้าเรารักดีเกลียดโง่เราก็ต้องการทิ้งวัฏฏะการทิ้งวัฏฏะก็คือการทิ้งขันธ์ห้าคือร่างกายเท่านั้น นี่การพิจารณาร่างกายที่พระอรหันตุทุกองค์ต้องผ่าน หมายความว่าท่านที่เป็นพระอรหันต์ต้องต้องผ่านกรรมฐานกองนี้ ถ้าไม่ผ่านกองนี้ทั้งหมดจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ กรรมฐานกองสำคัญนี่ก็คือเรียกว่ากายคตานุสติกรรมฐาน นี่มีการพิจารณากายร่วมกับอสุภกรรมฐาน สองอย่างควบกัน การที่พระพุทธเจ้าให้พิจารณากายคือมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ ตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่า อุจจาระปัสสาวะไส้ใหญ่ไส้น้อยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มันมีอยู่ในกาย นั่งนึกไปด้วยนะ นึกไปด้วยว่าในกายของเรามีอะไร มีผมมีขน มีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีกระดูก มีอุจจาระมีปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสลดเสมหะ แล้วไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าตับไตไส้ปอด ร่างกายของเรามีสภาพอย่างนี้ความจริงร่างกายไม่ใช่มีเป็นสภาพแท่งทึบ มันเป็นโพรงภายในเต็มไปด้วยจักรกล ในการเห็นว่าร่างกายเต็มไปจักรกลนี้ไม่สำคัญ ที่องค์สมเด็จพระพักวันให้พิจารณาว่าร่างกายนี้มันมีสภาพเที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้าเที่ยงจริงๆมันก็มีการทรงตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่ร่างกายของเราเที่ยงไหม นึกดู ถ้ามันเที่ยงจริงๆแต่เกิดมาใหม่ๆมันเป็นเด็กมันก็ต้องไม่รู้จักโต เรายังพูดภาษาที่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องมันก็ต้องพูดไม่ได้ เกิดวันแรกเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น ตอนนี้เวลานี้เรากับเด็กมีสภาพเหมือนกันไหม มันไม่เหมือนแล้วมันโตกว่าทำงานได้ทุกอย่างพูดรู้เรื่องรับผิดชอบ ดีไม่ดีก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวมีสามีมีภรรยามีบุตรมีธิดา ไม่ได้ว่าร่างกายของมันไม่เที่ยงสภาพมันเด็กหายไปความเป็นผู้ใหญ่เข้ามาถึงนี่มันไม่เที่ยง แล้วไม่เที่ยงมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นั่งนึกจะเห็นนี่เป็นอริยสัจ มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความทุกข์เพราะอาศัยความไม่เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์ ถ้าการมันเที่ยงจริงเรากินข้าวอิ่มเดียวมันก็ต้องอิ่มตลอดเวลาไม่มีการหิว นี่กินแล้วเดี๋ยวก็หิวใหม่กินแล้วเดี๋ยวก็หิวใหม่อาการหิวมาเป็นอาการของความทุกข์ กินข้าวแล้วก็มีการปวดอุจจาระปัสสาวะ การปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นี่ถ้าตอบกันแบบธรรมดาการปวดปัสสาวะมันก็เป็นทุกข์ อุจจาระปัสสาวะเป็นทุกข์ การป่วยไข้ไม่สบายเกิดมีกับร่างกายเป็นปกติ การป่วยไข้ไม่สบายมีอาการเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แล้วก็ต้องเห็นว่ามันเป็นทุกข์ นี่เราเกิดขึ้นมาแล้วถ้าความปรารถนาไม่สมหวังอยากได้อะไรมันไม่ได้ตามใจนึก แสวงหาทำแล้วทุกอย่างไม่ได้สมความปรารถนาอาการอย่างนี้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นั่นนึกเอา ถ้ายังนึกเห็นว่าสุขเราเกิดต่อไปก็แล้วกัน มันก็ทุกข์ นี่ของที่รักมันพลัดพรากจากเราไป คนที่รักตายจากเราไป ของที่รักสลายตัวไปมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นี่ถ้าเราเกาะอยู่มันก็ไม่ทุกข์ นี่ชีวิตของเราถ้าจะตายเราจะมีความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์ นี่เป็นอันว่าร่างกายของเรามีขึ้นมาเพราะเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ไม่ใช่ว่าเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข นี่ร่างกายเป็นทุกข์แล้วแล้วร่างกายมีอะไรอีก ร่างกายก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเป็นต้น เราเห็นว่ามันสกปรกหรือเห็นว่ามันสะอาด ทีนี้ไม่ต้องตอบกันถ้าใครเห็นว่าสะอาดก็ตามใจ ฝืนความจริงใจก็พ้นจากร่างกายไปไม่ได้พ้นจากโลกไม่ได้ เป็นอันว่ามันสกปรก นี่ในเมื่ออาหารใหม่อาหารเก่าจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันอยู่ในร่างกายเราเห็นว่าร่างกายเราสะอาดได้ยังไง นี่สิ่งทั้งหลายภายนอกเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้ออย่างนี้เป็นต้นเอาเฉพาะหนังไม่ต้องถึงเนื้อ ที่เป็นอยู่ภายนอกที่เรามองความสวยสดงดงามกันแค่หนังแค่หนังกำพร้าสิ่งที่มันหลอกตาเราเราชอบหลอกตัวเอง ร่างกายเราเต็มไปด้วยความสกปรก เวลาที่จะโชว์ก็อาบน้ำอาบท่าชำระร่างกายขัดสีชวีวันเอาโน่นมาแต้มนิดนี่ไปแต้มหน่อยทาโน่นนิดทานี่หน่อย หวีผมให้เรียบร้อยเอาผ้าที่สีสวยๆเอาเข้ามาแตะร่างกาย แล้วก็ไปส่องกระจกแล้วก็มาชมตัวเองว่าสวย นี่เราก็นั่งยืนโกหกตัวเองโกหกชาวบ้าน มันจะสวยที่ไหนในเมื่อร่างกายของเรามีสภาพมันก็ส้วมเดินได้ภายในมันส้วม แล้วใครเห็นว่าส้วมสะอาดและส้วมสกปรก นี่เป็นอันว่าร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกกายคตานุสติกรรมฐาน เห็นว่าร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นอันมันไม่ไม่เป็นแท่งทึบ อาสุภกรรมฐานบวกเข้ามาเห็นว่าร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม นี่มันเป็นของจริง ต้องพิจารณาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นเอกคตารมณ์ คำว่าเอกคตารมณ์เป็นอารมณ์อันเดียว นั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่เดินอยู่จะเป็นเวลาไหนก็ตาม จิตใจเห็นอยู่เสมอว่าร่างกายเป็นไปเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรก เห็นคนอื่นเดินผ่านมาเราอย่าอย่าเอาตาจะไปติดแค่ผ้าและแค่หนัง มองเลยหนังทะลุเนื้อเข้าไปทะลุเนื้อเข้ามาถึงตับไตไส้ปอดเห็นอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ภายใน มีไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตไส้ปอดปรากฏอยู่ แล้วเรารู้ดูได้ดีว่าเห็นสมคนเดินมาก็นึกว่าโอ้นี่ส้วมเคลื่อนที่มาแล้ว นี่ส้วมมันเป็นของสกปรกเราต้องการส้วมเข้ามาประคับประคองหรือยังไง นี่ใจของเรานี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้หาความจริงของร่างกายให้พบ อันนี้แหละเป็นกรรมฐานถ้าเราปฏิบัติกองนี้กองเดียว จนจิตเป็นเอกคตารมณ์เรื่องการเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาราหันมันก็เป็นของไม่ยากมันจบในกองนี้กองเดียวเลย ถ้าเราเอาจริงๆ สำคัญจะลืมสิ ลืมไปวินัยฟังทุกวันธรรมะฟังทุกวันลืม ถ้าลองฟังทุกวันลืมแล้วก็ ตั้งใจไว้เลยว่าเราจะเอานรกขุมไหน อย่าไปนั่งนึกมาจะมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม เลือกไว้ให้ดีใช่ว่าเราจะเอานรกขุมไหนแน่จะได้ตั้งใจไปให้มันตรงไม่ต้องไปผ่านสำนักของพญายม ถ้าหูยังสัมผัสอยู่กับธรรมะเราก็ยังลืม หูสัมผัสอยู่กับพระวินัยเราก็ลืม นี่แสดงว่าเราลืมดี จะไปไหนถ้าเราลืมสตางค์มันก็กลายเป็นคนไม่มีสตางค์ คนที่ไม่มีทรัพย์ไปไหนก็มีแต่ความลำบาก นี่ธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นทรัพย์เราเรียกกันว่าอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐ การจิตออกจากร่างกายนำทรัพย์สินไปไม่ได้แต่นำอริยทรัพย์ไปได้ แต่ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตอยู่เราลืมอริยทรัพย์เวลาตายมันก็ลืม ก็ไม่มีโอกาสจะเอาไป การที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนให้เราพิจารณาและภาวนาเป็นปกติก็เพื่อให้จิตมันชิน จิตมันจะได้เกาะจะมีอารมณ์เป็นฌานคือทรงอารมณ์ไว้ ไปไหนก็ตามข้อนี้ถ้าเป็นฌานนะ เห็นคนเห็นสัตว์เดินมาเห็นร่างกายเรามันสกปรกอยู่ตลอดเวลามันมีแต่ความรังเกียจในร่างกาย ร่างกายของเราเองเราก็แสนที่จะรังเกียจ ในร่างกายของบุคคลอื่นนะถ้าเรารังเกียจร่างกายเราเองนั้นดันไปรักร่างกายคนอื่นก็น่ากลัวจะสติไม่ดี แต่คนสติสัมปชัญญะดีเขาไม่ทำแบบนั้น นี่ในเมื่อเราพิจารณาร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์อันนี้ต้องคิดเห็นทุกวัน แล้วก็ทุกลมให้ใจเข้าออก เต็มไปด้วยความสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์มันมีอะไรเป็นนี่น่ารัก ถ้าเราเข้าจิตเข้าถึงบัญชานจริงๆมันจะเกิดความรังเกียจร่างกายว่ามันสกปรกแล้วมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้ นี่ทำยังไงมันมันรังเกียจร่างกายเสียแล้วนี่ก็ไม่อยากไม่อยากจะมีมันอีกที่ร่างกายคือขันธ์ห้า เมื่อความรังเกียจร่างกายปรากฏพระพุทธเจ้าเรียกทรงเรียกว่านิพพิทาญาณ เป็นวิปัสสนาญาณตัวที่หก นี่มันใกล้จะจบวิปัสสนาญาณอยู่แล้ว เห็นว่าร่างกายเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความสกปรกโสมมบริสุทธิ์ จิตของเราจะมีความรู้สึกยังไง กับร่างกาย ร่างกายมันหิวร่างกายมันร้อนร่างกายมันหนาว จิตของเราก็ตั้งอยู่ในสังขารุเปกขาญาณ ถือว่าการทั้งหมดมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ร่างกายมันจะประสบ ใจของเราไม่เดือดร้อนถ้ามันร้อนเกินไปก็หาเครื่องเย็นให้มัน มันหิวก็หาอาหารให้มันกินเพราะเราต้องอาศัยมัน มันหนาวก็หาความอบอุ่นให้แต่ก็ใจคิดไว้เสมอว่าเจ้าร่างกายกับเรานี่ มันสกปรกเราอาศัยมันอยู่เราก็ปฏิบัติตามหน้าที่ ถ้ามันสลายตัวเมื่อไรเราก็มันก็เลิกกันขึ้นชื่อว่าร่างกายจะไม่มีสำหรับเราต่อไปอีก มันจะมีกันได้ยังไงเดี๋ยวร่างกายมันสกปรกยังไม่พอเต็มไปด้วยความทุกข์สร้างความทุกข์ความยากให้เกิดขึ้น นี่เมื่อสังขารุเปกขาญาณเกิดขึ้นแล้วเราไม่เมาในร่างกายเห็นว่าร่างกายไม่ดีไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์ มันจะแก่ก็ใจก็สบายฉันรู้แล้วว่าแกจะแก่ อย่างนี้เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ถ้ามันป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ไม่เดือดร้อน เพราะธรรมดาเขามันต้องป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณการรักษาตัวเป็นการระงับเวทนาเป็นเรื่องธรรมดา แต่คิดไว้เสมอว่ามันจะพังมาอะไรก็เชิญพัง พังมาอะไรก็เลิกกันมานั้น เมื่อนี้ว่าจิตใจของปรับปรุงได้อย่างนี้แล้วด้วยการกระทบกระทั่งอารมณ์ภายนอกการนินทาสรรเสริญความสุขความทุกข์มีลาภได้ลาภมียศเสื่อมยศ อะไรก็ตามถ้ามาเกิดขึ้นกับใจเราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามีอารมณ์ไม่หวั่นไหวเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นอาการของร่างกายที่ทรงอยู่ในโลกมันต้องเป็นอย่างนั้นใจปกติไม่เดือดร้อนอย่างนี้เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ถึงในเวลาที่มันจะตายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วมันต้องตาย แล้วหนีความตายไม่ได้ใจปกติตายตายก็เชิญตายเราพร้อมแล้ว และกิจที่เราต้องทำเราทำครบถ้วนแล้วทางใดที่จะไปสวรรค์เราสร้างแล้วทางใดที่ไปพรหมโลกเราทำแล้วทางใดที่จะไปพระนิพพานเราทำแล้ว เมื่อสิ่งทั้งสามประการครบถ้วนความตายเป็นของปกติ ตายจากความมนุษย์ดีกว่าเราเป็นเทวดาสบายกว่า สบายกว่ามนุษย์มาก ที่เป็นพรหมเราก็สบายกว่าเทวดา ถ้าไปนิพพานสบายที่สุดไม่กลับถอยหลังลงมาอีก นี่อารมณ์ใจของเราที่มีปกติมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตใจของเราเข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระชินสีแน่นอน องค์สมเด็จพระชินวรกล่าวว่ากิจที่ท่านจะต้องทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องทำไม่มีอีกนั่นคือความเป็นพระอรหันต์ นี่กล่าวโดยย่อการเจริญพระกรรมฐานความมุ่งหมายมีเท่านี้แล้วก็ทำเป็นจริงๆแค่นี้มันก็เป็นอรหันต์ แต่ขอให้ใจเรารักจริงๆเท่านั้น อย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกชาวบ้าน อย่าเมาในความชั่วคิดว่าเป็นความดี จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สตินึกไว้สัมปชัญญะรู้ตัวสิ่งใดที่ควรไม่ควรให้มันรู้ ไม่ใช่จะไปนึกว่าควรไม่ควรตามอัธยาศัยเพราะธรรมวินัยมีอยู่ศีลมีอยู่ คำสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูให้ครบถ้วน และปฏิบัติตามนั้นให้มันตรงตามจุดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคำว่าดีมันจึงจะปรากฏ ถ้าจิตใจของเรายังไม่เคารพในคำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือไม่ยึดถือเป็นกำลังไม่ค้นคว้าไม่สนใจ และปฏิบัติตามอัธยาศัยสิ่งที่ไม่ควรคิดว่าควรสิ่งที่ไม่ควรสิ่งที่ควรคิดว่าไม่ควร แต่คว้าอารมณ์ผิดเข้ามาปฏิบัติ แทนที่มีผลตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคแนะนำว่าเราจะไปสวรรค์พรหมโลกหรือนิพพานแล้วก็ไม่ต้องไปกันแล้ว โน่นกลับเหลียวหลังไปใหม่ไปตั้งต้นจากนรกขึ้นมาใหม่ นะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่หลอกลวงชาวบ้านไม่หลอกลวงตัวเอง ทั้งบรรดาภิกษุสามเณรพุทธบริษัททั้งชายและหญิง เรื่องการเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยมันเป็นของไม่ยาก ไอ้ที่ยากเพราะเราเลวเกินไป ถ้าเราไม่ชอบเลวที่อย่างเดียวก็เราชอบดีที่อย่างมันก็ได้ดีเข้ามา นี่จิตใจบางทีกายวาจาปากถ้าพูดชอบอยากจะดีอย่างนั้นอยากจะดีอย่างนี้ แต่อารมณ์แห่งความดีเราไม่บูชาไปบูชาความเลวแล้วมันจะเอาดีมาจากไหน อะไรต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา